สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เราอยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อสี่ในหัวข้อชีวิตในพระคริสต์
พระธรรมฟิลิปปีบทที่สอง ข้อหนึ่งถึงสี่ เหตุฉะนั้น ถ้าชีวิตในพระคริสต์อำนวยการเร้าใจประการใด ถ้ามีการหนุนใจประการใดในความรัก ถ้ามีส่วนประการใดกับพระวิญญาณ ถ้ามีการรักใคร่เอ็นดู และเห็นอกเห็นใจประการใด ก็ขอให้ท่านทำให้ความยินดีของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยม ด้วยการมีความคิดอย่างเดียวกัน มีความรักอย่างเดียวกัน มีใจรู้สึกและคิดพร้อมเพรียงกัน อย่าทำสิ่งใดในทางชิงดีกันหรือถือดี แต่จงมีใจถ่อม ถือว่าคนอื่นดีกว่าตัว อย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนฝ่ายเดียว แต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วย
เมื่อครั้งที่ผ่านมาเราได้พูดถึงชีวิตที่สมกับข่าวประเสริฐ ชีวิตที่สมกับข่าวประเสริฐในอีกมุมหนึ่งกำลังพูดถึงในเชิงปฏิบัติคือชีวิตในพระคริสต์ ที่ผ่านมาอาจจะพูดแบบกว้างๆให้เห็นว่าเมื่อเรามีชีวิตนั้นควรจะมีชีวิตแบบไหนอย่างไรที่เรียกว่าสมกับข่าวประเสริฐ และชีวิตที่สมกับข่าวประเสริฐคือชีวิตที่อยู่ในพระคริสต์ชีวิตที่อยู่ในพระคริสต์เนี่ยจะมีตัวหนึ่งตัวชี้วัด ใครก็ตามแต่ที่มีชีวิตในพระคริสต์ปั๊บเนี่ย นะพระคริสต์จะเร้าใจในตัวของเขา นะ เพราะพระคริสต์ทรงพระชนอยู่นะ นะก็จะเร้าใจ นะเร้าใจให้อยากจะทำการดีเร้าใจที่อยากให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือพูดง่ายๆเหมือนพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังเร้าใจ นะฮะในพระคัมภีร์ว่า ถ้าชีวิตในพระคริสต์อำนวยการเร้าใจประการใด ใช่ใช่ว่าอำนวยการเร้าใจประการใด หรือนะถ้ามีส่วนประการใดกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช้สองคำ เร้าใจประการใดกับมีส่วนประการใดในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ถ้าเรามีอาการอย่างเงี้ยแสดงว่าเราเป็นคนที่มีชีวิตอยู่ในพระคริสต์ และคนที่มีชีวิตในพระคริสต์เนี่ยเปาโลก็เลยบอกว่ามันจะมี ความกระตือร้น ในการอยากจะทำ สามสี่ เรื่อง ซึ่งเปาโลพูดถึงเรื่องต่อไปนี้เรื่องแรกนะครับ ถ้ามีการหนุนใจประการใด ในความรัก นะหนุนใจประการใดในความรักไม่หนุนใจธรรมดานะหนุนใจประการใดนั้นการหนุนใจเนี่ยมาจากพระเจ้า พระเจ้าอยากให้เรา ไม่ซ้ำเติมกัน ถ้ารักกันควรให้กำลังใจกัน หนุนใจกัน ไม่ซ้ำเติมกัน นะนั่นคือสำคัญแต่ก็ไม่แปลความว่าเห็นชอบด้วย บางเรื่องเราไม่เห็นชอบแต่จำเป็นต้องมีการหนุนใจ เราใจกันให้แก้ตัวใหม่เอาใหม่เริ่มต้นใหม่นะ นั่นคือสิ่งที่ คนที่มีในชีวิตคริสต์นั้นจะมีการเร้าใจที่อยากจะหนุนใจคนอื่น สิ่งที่สองที่เปาโลพูดถึงนะครับคือการเห็นอกเห็นใจกัน ถ้ามีการรักใคร่เอ็นดูและเห็นอกเห็นใจประการใด คนที่มีชีวิตในพระคริสต์เนี่ยจะมีคนเป็นคนที่ มีน้ำใจไมตรี เห็นอกเห็นใจคนอื่นเสมอ แม้ว่ากระทั่งศัตรู ก็ยังเห็นใจเขาอยู่ นะฮะ อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งถ้าเราเอาจริงมองไปมองมาบางทีบางครั้งบางครามีคนที่ไม่เคยชอบขี้หน้าเราไม่เคยชอบในสิ่งที่เราทำ นะฮะเรามองดูเขาเราก็ไม่ได้โกรธเขาแต่เรากลับอะไรเห็นใจเขา ว่าทำไมเขามีความรู้สึกแบบนั้น แม้เราก็อาจจะเปรียบเทียบว่าถ้าเราเป็นเขาอยู่ตรงนั้นเราอาจจะมีความรู้สึกเหมือนเขาเหมือนกัน เพียงแต่ณเวลานั้นเขาอาจจะขาดความเข้าใจบางอย่างไปเขาจึงมีความรู้สึกแบบนั้นนะการเห็นอกเห็นใจกัน นะคนที่เพลียงพล้ำไปแล้วเราเห็นใจเขาในการให้เขามีการได้เริ่มต้นใหม่คนที่ยังเข้าใจไม่ถูกต้องก็อย่าเพิ่งไปบอกว่าเขาแย่นะเห็นใจเขาว่าอาจจะมีข้อมูลบางอย่างไหมที่ทำให้เขาเกิดความไม่เข้าใจ นะหาทางช่วยให้เขาเข้าใจ นะครับอันนี้ก็จะแสดงถึงความเห็นอกเห็นใจกันเมื่อคนมีความคิดที่ต่างไปจากเรานะครับเรื่องที่สามคือมีความสามัคคีนะฮะนั่นคือสิ่งสำคัญเปาโลว่าอยากให้เรามีความคิดอย่างเดียวกัน นะฮะมีความคิดอย่างเดียวกัน เขาเรียกมีความสามัคคีกันคนที่มีชีวิตในพระคริสต์เนี่ยไม่ชอบการแตกแยก คือพร้อมจะทำงานไปด้วยกัน ยินดีอยู่ด้วยกัน นะคิดต่างได้เห็นต่างได้แต่ไม่แตกแยกกันนั่นคือสิ่งที่เป็นคนที่อยู่ในพระคริสต์ก็มีการเร้าใจพวกนี้ สิ่งที่ตามมาสำหรับคนที่อยู่ในพระคริสต์คือว่า จะไม่ชิงดีกันนะครับ นะฮะ อย่าทำสิ่งใดในทางชิงดีกันหรือถือดีแต่จงมีใจถ่อมถือว่าคนอื่นดีกว่าตัว คนที่มีชีวิตในพระคริสต์เนี่ยชีวิตอยู่ในพระคริสต์เนี่ยจะมีใจในการจะไม่แข่งขันไม่ชิงดีกัน ที่ผ่านมาเปาโลมีหลายคนที่ทำแบบแข่งขันแม้แต่การประกาศข่าวประเสริฐในบทที่หนึ่งเนี่ยก็ยังมีการแข่งขันกัน นะฮะบางครั้งบางคราในช่วงสมัยนี้อาจจะมีกันบางทีคนอาจจะมาแข่งขันว่าใครใครประกาศข่าวประเสริฐได้เกิดผลมากกันใครนำคนรับเชื่อได้มากกันอันนั้นไม่ใช่ปัญหาใหญ่ นะฮะทุกอย่างขอบคุณพระเจ้า แต่เรากำลังทำไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเราไม่ชิงดีกันไม่ถือดีกันนะฮะ แต่เราจะเห็นว่าคนอื่นทำไม ดีกว่าเรา คำว่าดีกว่าเราเนี่ยไม่ได้แปลความว่าอุปโลกแต่มองเห็นส่วนดีของเขาให้ได้ มีบางอย่างเราไม่ใช่แต่ใช่เขา ต้องยอมรับในส่วนดีของเขายอมรับในความเป็นเขาและยอมรับในความบกพร่องของเราเช่นเดียวกันอันนี้เรียกว่าเราจะไม่ชิงดีชิงเด่นกันนะครับและสุดท้ายคนที่อยู่ในพระคริสต์ จะมีชีวิตเร้าใจอย่างหนึ่งว่าจะไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน อย่างเดียวแต่จะเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วย เขาเรียกว่าไม่เอาแต่ได้ฝ่ายเดียวหรือคำพูดสั้นๆง่ายๆไม่เห็นแก่ตัว นะฮะคนที่อยู่ในพระคริสต์เนี่ยจะมีชีวิตที่ถูกพระคริสต์เร้าใจว่าอย่าทำเพื่อตัวเองอย่างเดียว จงทำเพื่อผู้อื่นด้วยรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองในความหมายเดียวกันนะนั่นคือสิ่งที่อยากหนุนใจให้มองเห็นว่าชีวิตในพระคริสต์เนี่ย พระวิญญาณของพระคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์ในเราจะเร้าใจให้เราทำสิ่งต่างเนี้ยซึ่งกันและกัน นะครับซึ่งก็จะสอดคล้องกับที่ผ่านมาว่ามีชีวิตที่สมกับข่าวประเสริฐเพราะว่าพระคริสต์ก็มีชีวิตแบบนี้พระคริสต์ก็มีความตั้งใจแบบนี้นะฮะพระคริสต์ก็อยากให้คริสตจักรพระเจ้าเป็นแบบนี้ นะฮะคริสตจักรพระเจ้าต้องถือว่าเป็นหัวใจสำคัญขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์เป็นศีรษะเราเป็นกายใช่ไหมนั้นเราเป็นอวัยวะในกายให้ทำหน้าที่อวัยวะกายเนี่ยถ้าพูดง่ายคำพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับการอยู่ร่วมกันเป็นกายเดียวกันเมื่อเราอยู่ร่วมกันเป็นกายเดียวกันอวัยวะกายในร่างกายมันไม่มันไม่มันไม่ต่อทะเลาะกัน นะฮะมีแต่หนุนใจกันเห็นอกเห็นใจกันมือเห็นใจเท้าเท้าเท้าเห็นใจมือนะฮะหูเห็นใจปากแล้วแต่นะครับไม่ชิงดีชิงเด่นกันแต่ทุกคนจะทำตามหน้าที่โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ตัวเองฝ่ายเดียวแต่ คำนึงถึงภาพรวมทั้งหมดด้วยอันนี้คือชีวิตคนที่อยู่ในพระคริสต์จะมีการเร้าใจแบบนี้ท่านมี วิญญาณพระเจ้าที่เร้าใจให้ทำแบบนี้หรือเปล่า ถ้าทำถ้าเป็นแสดงว่าท่านอยู่ในพระเยซูคริสต์ร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระเจ้า พระเจ้าใหญ่สมควรแก่การสรรเสริญพระเกียรติจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดขอบคุณในความรักพระองค์ที่ทั้งหลายได้รับพระวิญญาณของพระคริสต์และเร้าใจทั้งหลายกระทำในสิ่งต่างที่เป็นสิ่งที่ดีเพื่อสมกับข่าวประเสริฐที่ได้รับขอบคุณในความรักพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ พระคริสต์ทรงเร้าใจให้ท่านกระทำสิ่งใดบ้างในวันนี้
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ จงทำในสิ่งที่พระคริสต์เร้าใจ ท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พี่น้องครับ ถ้าคลิปนี้เป็นพรแก่ท่าน กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ พระเจ้าอวยพรครับ